สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอเลี้ยงบักหมามึนนะครับ มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับผมว่าทำไม เวลา หมาฉี่ทำไมไม่ยกขาฉี่นะครับผม บางทีนะครับน้องหมาของหลายๆท่านนะครับเพิ่งอายุประมาณไม่ถึงปีหนึ่งนะฮะห้าเดือนหกเดือน ก็ถามเข้ามาแล้วครับว่าเอ๊ะทำไมไม่ยกขาฉี่ครับ เพราะเวลาจะฉี่แบบ หมาตัวเมียมันจะเปื้อนนะฮะเปื้อนขาโดนขาโดนอะไรขาตัวเองนะครับผม ผมก็เลยจะบอกว่ามันยังไม่เข้าช่วงเจริญวัยนะครับยังไม่เข้าช่วงวัยรุ่นเต็มตัวนะครับผม ถ้าสุนัขจะเข้าช่วงวัยรุ่นเต็มตัวก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งปีถึงปีครึ่งนะครับขึ้นไปนะครับผมส่วนของเจ้าโอเลี้ยงผมเองนี่ก็มันจะยกขาฉี่ประมาณ ปีสามเดือนหรือปีครึ่งนี่แหละประมาณนี้นะฮะผมก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ผมสังเกตมาประมาณนี้ครับ แต่ ส่วนใหญ่ที่มันจะยกขาฉี่เนี่ยก็คือเวลาออกไปนอกบ้านนะครับคือมันต้องการที่จะวางอาณาเขตนะครับผมโชว์ความห้าวโชว์ความเป็นพลังหนุ่มโตเต็มวัยของเขานะครับให้หมาตัวอื่นเห็นนะฮะ แล้วเขาก็จะโชว์ความเกรงกลัวด้วยนะครับผม นะฮะแต่ถ้าอยู่ในบ้านนะครับผมขนาดสามปีแล้วนะครับอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็ยังฉี่เป็นหมาตัวเมียอยู่เลยนะครับผมคือไม่ต้องการที่จะโชว์พาวอะไรมากมายนะฮะก็ฉี่ธรรมดานะครับผมอยู่ในบ้านก็ฉี่แบบหมาตัวเมียธรรมดาทั่วไปเนี่ยฮะ คือบางท่านถามเข้ามาครับแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ยังไงก็ต้องยกขาฉี่แน่นอนครับต้องประมาณสักปีครึ่งขึ้นไปเลยแล้วแต่แล้วแต่ความความห้าวของแต่ละตัวนะครับพูดง่ายๆนะฮะ ถ้าตัวไหนที่มีความห้าวเยอะหน่อย ก็จะประมาณปีหนึ่งก็จะเริ่มยกขาฉี่แล้วครับเวลาออกนอกบ้านนะครับผมหรือเวลาเห็นหมาตัวอื่นเนี่ยต้องการที่จะวางอาณาเขตโชว์ความห้าวนะฮะโชว์ความแบบ พลังหนุ่ม ให้ตัวอื่นเห็นก็จะยกขาฉี่นะครับผม แต่ถ้าอยู่ในบ้านเนี่ย ที่มันไม่มีสิ่งเร้าที่ไม่มีอะไรที่จะต้องโชว์พลังอะไรมากมายเขาก็ฉี่เหมือนหมาตัวเมียทั่วไปนะฮะ เจ้าโอเลี้ยงหมาผมเหมือนกันนะครับผมก็ฉี่เหมือนแบบ หมาตัวเมียทั่วไปฮะโดนขาโดนอะไรบ้างแต่ผมก็จะใช้กระดาษเช็ดชู่เปียก เช็ดเอานะครับผม ทำความสะอาดเอาหรือล้างขาเขาเอานะครับผม นะฮะฉะนั้นแล้วไม่ต้องเป็นห่วงครับว่าจะยกขาฉี่หรือไม่นะฮะ ประมาณสัก ปีหนึ่งปีเศษๆครับยกแน่นอนครับผม ส่วนเจ้าโอเลี้ยงก็ยกเหมือนกันครับผม แต่กว่าจะยกได้ก็นั่นแหละประมาณปีสามเดือนหรือปีปีห้าเดือนได้นะฮะมันจะยกขา นะครับผม ก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่เห็นว่าเป็นข้อมูลที่ดีหรือว่ามีประโยชน์หรือว่ามีความรู้หรือผมขาดตกบกพร่องอะไรไปนะครับผมก็แนะนำเข้ามาได้นะครับผม ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ